ไป ไปครับไปเลี้ยวขวาไป ไปคุณแม่ไปเลย ไป ไปครับคุณแม่ก้าวเองก้าวพยายามดึงเครื่องไปข้างหน้าพยายาม เวลาเดินนะครับให้รู้สึกว่าเราพุ่งไปข้างหน้านิดนึงนะคุณแม่ นิดนึงพุ่งไปข้างหน้ารับตัวข้างบนไปนิดนึงโอเคดีครับไป ไป
ใช้ง่ายอยู่นะ
เดินเองครับคุณแม่เดินเอง
ใช้กด
ออกแรง
ตอนนี้มีแค่สองคนเครื่องกดปรับน้ำหนัก
ออกแรง
ช่วยการเดินแค่นั้นนะครับ
ออกแรง
ล็อกข้างหน้าไหม อ๋อ
อ่ะล็อกแล้วแม่
แต่เรามีอุปกรณ์ช่วยแล้วเราจะใช้แรงยกลงเรา
อ่ะครับออกแรง เลี้ยวไม่ได้คุณแม่เลี้ยวเลี้ยวหน่อยลบหน่อย ไป ครับไปเลย เหนื่อยเหนื่อยไหมคุณแม่สู้ครับสู้นิดนึงไป
อืม
ขาตึงขาตึงก้าวยาว คุณแม่พยายามลงส้นเท้านะครับเวลาเดินทำลงส้นเท้า เอาส้นเท้าลงนะไม่เอาปลายเท้าลงนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะปั๊บไป
อ่า
ไป ลงส้นเท้าครับคุณแม่พยายามลงส้นเท้านะพยายามนะครับนิดหน่อยนะสู้ๆ